สำบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนสู่หมองสู่บอนพี่น้องเออ สบายดียามใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทีมงาน สู่ตายนะยังบ่ได้พากันขึ้นอยู่สิเอาให้แล้วว่าซั่น ยังให้หนึ่งว่าซั่นพี่น้องให้สุดท้าย พ่อน้องมินกำลังไถตะกร้าเหยียบร้อยอยู่ ป้าคือจวดแท้เฮ้ย ให้สุดท้ายว่าซั่น ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วแต่ว่าบ่บ่พากันขึ้นสิเอาให้แล้วก่อนจังสิขึ้นเทื่อเดียวว่าซั่น ทีมงานเพิ่นผู้ ถ่าอยู่อันห่มข้างเหล้าผู้ ต้องขอบใจทีมงานลุงหนูน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นหาคนมาซอยแล้วก็ขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่ support มาให้จ้างดำนาใน รอบแรกของปีนี้เนาะ ครั้งแรกของปีนี้ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อพี่ อย่าเจ็บอย่าจน อืมเบี้ยมะคุง <coughs> มะคุงน้องนิดอ่ะนะแม่น้องนิด เฮ้ย <laughs> ตกใจวะติ ผู้พ้นสิมาอีกบ่จักเมฆลายอะไร ท้องฟ้างามขนาดนะ โอ้ยจวดขนาด มือสุดท้าย ของการดำนาล่ะก็ให้สุดท้ายอันนี้ เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ นาบ่หลาย มียี่สิบสามไร่ พอดีแล้วครึ่งมื้อนะไร่นี่ <laughs> เดี๋ยวเราเบิ่งเราส้มบัตรพุ่นเด้อพี่น้อง เฮาละคิดว่าเพิ่นซุเพิ่นสิขึ้นแล้วเฮาละตำบักหุ่งท่าเลย ว้าเผื่อขึ้นมันก็สิคลายเครื่องบ่ได้ตำบักหุ่งแซ่บบ่หาแซ่บ รอส้มตอนซุเพิ่นดำบัดนี้
งานด่วนพี่น้องงานด่วน สบายดีสบายดีล้างไม้เด้อพี่น้องเด้อ มันก็ไถแล้วพี่น้องเอ้ย ไถแล้วให้พ่อเจมี่เข้าต่อ บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ไถตะกร้ามันล่ม ฉันบ่ได้พักเมื่อยก่อนน่ะบ่ได้ถ้าไถแล้วก็ต้องได้พักก่อนจังคาด มันล่มสังเกตมึงดูเนี่ยไถคนแตกคนแตน แบบว่าฝุ่นหลายได้ให้เนี่ยมันก็เลยล่มพี่น้องเอ้ย ปกติก็ดินทรายนะนะแต่ว่ามันฝุ่นหลายแล้วเป็นดินดำเนี่ยนะ ดินดำเป็นดินตม พอดีร้านเคยมาซอย ทำบ่ได้ร้านเคยมาซอยเนี่ยโอ้เจอซึกนักนะเฮานะยัดไปล้มข้างหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย พอเจมี่เขาคาดซอย คันน้ำน้อยแห้งขี้คาดยากหน้าให้เนี่ยนะเขาเคยคาดเลย แต่วางสองสามปีขึ้นหลัง น้ำน้อยๆโอ้แห้งคาดยากพี่น้องเอ้ยคันน้ำลายนี่นะใครแน่ น้ำน้อยมันสิเป็น ตมเอเล่นะโอ้ยรถไถก็ห้องบ่อยากไป สายจวดสายจวด เดี๋ยวรอดำพี่น้องบัดนี้ พอเจมี่คาดแล้วแล้วพี่น้อง คันบ่แล้วบ่ขึ้นเพิ่นว่า มันยังให้เดียวกระเทินว่าซั่น คุ้มให้เฮาไถอีกพี่น้องเอ้ย อะไถก็ไถซะซะว่า
ใจเขาแม่มาตัวโลด
<laughs> ยาวให้แล้วเนาะแม่ใหญ่
ลง
ว้าโธ่
บอกอีแม่ใหญ่ก็พ่อใหญ่ว่าสิพาเราไปจ่ายค่าน้ำ
เออ
ดำหน้านี่ใจค่าน้ำน้ำสองเดือนกว่าล่ะ สองเดือนแล้วบ่ได้จ่าย
ติดติดค่าน้ำนะ
พันแล้วบ่จัก
ปาโธ่
อยากเป็นพันบาทก็บ่จัก
โดย
สองเดือนเลย เขามีแต่มาส่งแล้วเขาก็อีพ่ออีแม่อยู่หน้าหั่นนะ
โดย โดยโดยโดย
เก็บ ส่งแล้วก็พ่อแม่อยู่นะ
โดย
มาก็บ่เห็น ตุกละเศร้าบาทหาตุกมันก็ร้อยสิบตุกละสองเลย
แม่นแล้วนะ
บาทคือเบิ่ง บ่ได้
ยาวเพิ่นว่าอยากให้ลูกแล้วเราก็ได้ พี่น้องเอ๋ย เหลือให้เดียว โดย <laughs> พ่อใหญ่วัดเอาได้ว่าซั่น จันดาเอ้ยให้มันแล้วได้ลาวว่ะ พอขี้ข่ายลงลงมาอีกได้ลาวอ่ะ <laughs> กินข้าวแล้วแล้วพ่อจากหนีได้ลาวอ่ะ อ้าเธอพ่อใหญ่เที่ยงยังบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ปัดทิโท โดยกินข้าวแล้วพอจากมื้อแล้วอ่ะ พอบ่ได้ลงมาซอยได้ลาวอ่ะ
ย่องก็ย่องรถ
เออ
สลอง
ไปลงแอนจี้ลง
กูกำลังหาเงินสลองอยู่
กาเหลืออยู่ดอก
โอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดี
เนาะ
มาไหนเฮาบ่เนาะ
คันตั้มเป็นสิบพุ่นแล้วขาน้อยวะ
เนาะของได้ว่าถึงสามสิบปลายได้
โดย โดย
ใส่แล้วนั่นนี่เลยใส่สองใส่สามไปโลด
อืม บ่ได้ใส่หน่อยได้อครับ
โดย เหลือน้ำมงนะหันขาน้อยตอนบ่ายขาน้อยสิลงไปดำดอก เพราะว่ามื้ออื่นจังซ้ำเนาะ
แม่น
โดยเดี๋ยวนะ
มันทำได้บ่วันศีล
เนาะมื้อฮื้อก็ได้เนาะแม่
บ่ฮื้อก็ได้
โดยโดย
วันศีลนะก็บ่อยากเฮ็ดแล้ว
โดย
กระเทือนว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกงาน
โดยเวลามื้อเก้าเนาะเลขสวยเนาะพอเนาะ โดย สองสี่
เนี่ยเออซิ่งกันลงมาโลดมันจังแล้วไว้
หกเจ็ด แปดเก้าสิบผู้ใดพี่น้องเอ้ยเก้าคนสิบคนผู้ใด เอาเบิง
ไปครับ
บ่รวมมือกล้องเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มือกล้องอยู่เทิง
เร่งเลยบัว
ไปแล้วเฮ้ย
มือกล้องอยู่เทิง
ลงไหมเฮ้ย
เอา อีลอยให้ผู้ว่าพักผ่อนก่อน ขาดหน้ามันล่มใจสิกาดแล้วนี่ เดี๋ยวเมืองไทยก็ยังพอแห้งเลยกระเด็นว่าไทยหุด ไทยไทยแบบไทยหุดได้นี่ ก็ไทยโคตรแห้งมันกบเข้ากันมันแห้งสีอันมองคู่มันนะมันสีมันสีสูง อืมขาดกับบ่ลง
ดวง ดวง เอาคืนให้ลูกนะ
อ่า เก็บไปให้มันกินให้มันมัก
เขามาให้สอบหนึ่ง ไปมา เอามาจากเงินคูณ มันคือบัวนี่มันมา อันนี้นะ มันเองซื้อเขาบางทีสี่สิบบาท เงื่อนให้คุณว่ากระสอบหนึ่งจะมาสิกระสอบ
โดย
จะทำเขาก็บอก
ฟาดที่โทพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออขอบคุณขอบคุณ
โดย
อยู่ดีมีแห้งมาสำนัก
ใกล้สิแล้วแล้วสำนาซอยลูกซอยเต้าพ่อใหญ่วะ
เออ
ฟาดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้
โดย
บ่ยอมกินข้าวเที่ยงอีก
บ่ยอมกินข้าวพ่อใหญ่วะคันมันบ่แล้วนี่แล้ววะ
บ่ยอมกิน
พอกินข้าวบ่ลงได้เพิ่นวะ มันยังให้เดียวนี่แหล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นแหละ
คันสิกินมันก็โอ้ยกินบ่ลงพ่อใหญ่วะ มันกินบ่แซ่บเพิ่นวะ มัน
ก็ยังสิได้ลงมาก
โดยยังสิได้ลงมาอยู่พ่อใหญ่วะ
มันแล้วแล้วกินเขาก็แจ้
โดย อยากนอนลินก็ได้เฮาสบายใจบัดนี้แล้วพ่อใหญ่วะ
มันแล้วแหละ
โดย
มีคนตกกันแล้วแค่ลงมาแล้วมันบ่แล้ว
ให้สุดท้ายแล้วพี่น้อง จอจันเขาแล้วจอจันเขาแล้วดำตะกร้า
จากก้าวันนั้นมาห้องวันนี้แล้วก้างาม
<laughs> อีร้อยเอามันสิได้ดำอยู่บ่อ้าวว่าซั่น
อ้าวได้เลยบ่แล้วไปล่ะ
เออได้
เออ
อ้าว <laughs> จักจงไว้ดังมองมองมึงน่ะก็ได้
ลงมาใช้หมูพ่อใหญ่นี่บ่
ทั้งมองร้านพวกก็ได้พ่อไง
ลงมาใช้จังหน่อยเอ้ย
ได้ก็ไหม
บอลแช่ก้านะ
เออบ่ซ้ำเท่านี้แหละแม่นะหันขน้อยสิลงไปดำไม่ดอก
น้ำหน้ามันจับตะกะ
โดย
ลงแล้วบ่วะ
อืมใส่โย
โยแล้วยกโป้
ยกโป้พ่อไงวะ
ยกโป้ยกโป้
<laughs>
แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยอยู่บ่วะ
ต้องสู้ สู้โลกมื้อนี้นั่น
อืม
แล้วทั่วบุรี
แล้วจนได้พ่อใหญ่วะ
เอา ไปเกิดไปเลย
ดำเขาอีกจี้จงไว้น้อยนึงอะนะ ดำนะ เออวางชิปก็ต้นนะ บ่ เดี๋ยวห่างเลยเด้อให้ก็เวออกเวออกด้วยฮะ
แล้วเรียบร้อย
อืม แล้วแล้วพี่น้องบาทนี่ เออแช่บอลมองแอนจี้อยู่นะก็ได้ไร เออ
โอ้ย เอิ้นผัวจะมาซอยเด้อ
อืม
ซอยจะได้
ลอยหน่อยมิแต่อยาก <laughs> อยากขาเมียเขาแย่งผัวเลยได้อีลอยหน่อยนี่ ธรรมดา
แล้วว่าพัวมันขึ้นก่อน
เออแซ่มาหันละ
ไปตู้เขาน่ะ
บ่แม่เบ๊
ของยาวัน ฮะ
เจ้าเอื้อยเบ๊ปากใส่
นำหน้าแล้วสิขาผัวสิขาเมียนหมดเลย <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นพักเที่ยง ขึ้นไปล่างเทิงก็ได้ก็เพราะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยสิพักเพิ่นกินกินข้าวกินน้ำมาเนี่ยเอาไว้สนิทก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เออเนาะ ขอบคุณ พี่สาวใจดีทางไต้หวันเนาะเพิ่น support เข้ามากระสั้นก็โอ้ยบ่ทันเลี้ยวง่ายดอกเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายเด้อครับคุณพี่เด้อเนาะ ขอให้พี่อยู่ดีมีแฮง อ่าสุขภาพร่างกายเข้มแข็งเด้อ การงานการเงินเนาะให้เจริญรุ่งเรืองเมื่อหน้าเด้อ และก็ เอฟ ซี เฮาสุขุสุขคนคือกันพี่น้องเนาะ ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน
เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นแล้วค่ะ
เอาสบาย เอาไว้สนิทก่อนพี่น้องคลิปนี้กันเลยเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดีสำบายดี